สำหรับวันนี้จะมาคำทำนายเกี่ยวกับ การฝันว่าตัวเองได้โดนแตนรุมต่อยนั้นจะหมายความว่าเช่นไร การฝันว่าตนเองโดนแตนรุมต่อยนั้นช่วงนี้บอกได้เลยว่าอาจจะมีเรื่องที่จะไม่ค่อยดีนัก ถือว่าเป็นเกี่ยวกับผู้คนเสียส่วนมาก จะมีศัตรูคอยปองร้ายทำให้ต้องโยกย้ายหรือ โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ท่านทำอยู่ในปัจจุบันนี้ และการพบปะคนจำนวนมากมักเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจมากนัก คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องศัตรูคู่แข่งของคุณ จ้องจะทำร้ายคุณอยู่นั่นเองก็ถือว่าเป็นความฝันที่มาเตือนให้เราทำจิตทำใจและระมัดระวังตัวเองให้ดีในช่วงนี้ควรมีสติกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรอบคอบให้มากเลยทีเดียว ส่วนเรื่องราวของความรักนั้นคนโสดมีเกณฑ์ได้พบ กับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศความรักของคุณสดใสเป็นสีชมพูเลยทีเดียว แต่ก็จะมีปัญหา เรื่องรถไฟชนกันได้หลายขบวน ต้องระมัดระวังและวางตัวให้ดีเพื่อจะไม่เกิดปัญหาเรื่องงานเข้าที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคุณ ที่ต้องสงสัยว่าจะมีอยู่ในเวลานี้นั่นเอง ส่วนเรื่องดวงการงานและการเงินนั้น รายจ่ายส่วนใหญ่เสียไปกับความ ช่วยเหลือ ผู้อื่นเป็นส่วนมากที่มาขอจากคุณในระยะเวลานี้ต้อง พิจารณาไตร่ตรองให้ดีให้รอบคอบก่อนที่จะช่วยเหลือใคร ระวังรูรั่วทางด้านการเงินจะส่งผลเสียได้ในอนาคต และอย่าค้ำประกันเงินกู้ให้ใครเด็ดขาด เพราะจะมีเหตุผลให้ต้องเสียทรัพย์ไปเป็นจำนวนมาก สถานะการเงินจะมีรายได้เข้ามากว่ารายจ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จะทำให้ชีวิต คุณดีขึ้นมากๆในช่วงนี้นั่นเอง เมื่อมีรายได้มากแล้วควรเก็บออมไว้เป็นทุนในอนาคตแห่งชีวิตของคุณก็ถ้าจะดีมากเลยทีเดียว เป็นการไม่ประมาทกับชีวิตในทุกๆช่วงของเวลานั่นเอง แต่ระยะนี้บอกได้เลยว่าคุณไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆเป็นอันขาด เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เหมาะสมมากนัก